เที่ยว 2 มาแล้วนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ ช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชนะครับผมตัวนี้จะเป็นโรตารี่ของเจ้า B16 นะครับมีหลังคาด้วยนะครับ เป็นคูโบต้านะครับ นี่ครับ ก็5คันก่อนนู้นมาแล้วครับ ลงไปที่เรียบร้อยครับ ก็3คันกับโรตารี่ตามหลังมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นมิซูนะครับผม สภาพยางหลังสวยครับ ยางหลังก็เป็นขอบ 22นะครับ ตัวนี้20แรงพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้หน้ากากมีนะครับ ก็ยังไม่ได้ประกอบเดี๋ยวมันร่วงครับ ตัวนี้ก็จะเป็น B16 นะครับคูโบต้า B16 ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า B 5000ครับ ตัวนี้ครับตัวเล็กครับ ใครถามหาอยู่เข้าลงมันนะครับ59,000 บาทพร้อมโรตารี่ครับโรตารี่ขนาด80 เซนครับ แจ็คเครื่องเกียร์เป็นยังไง เฮ้ยน้ำมันอะไรออกอ๋อน้ำมันอันเก่าน้ำมันโรตารี่ ครับตัวนี้16แรงครับมีหลังคาด้วยนะครับผมเป็นคูโบต้านะครับ ถ้าใครอยากเอาไปลงนะ เอามันไม่ยกเหรอ ทำคลิปก่อนใช่ไหม พอแล้วว่าแค่นั้นเอาแค่รู้พอละนี่ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ 0828747250 นะครับโคราชเด้อครับ ก็เอาตามนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คแล้วครับทำคลิปให้ดูเป็นคันๆไปนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็เอาให้ดูคร่าวๆก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ